แต่งหน้ากินเข่าวได้ไหมเนี่ยค่ะแต่งหน้ากินเข่าวเมื่อนี้ก็มีแบบ พี เอฟ ซี ปูไข่ดอง ปูไข่ดองฟินเดอร์เพิ่นส่งมาให้ซิมเพิ่นส่งมาให้ซิมส่งปูมาตัวบักใหญ่หนึ่งมาให้ซิมแล้วก็กุ้งตัวบักใหญ่เท่าหน้าฉันนี่มาให้ซิมฉันเลยแต่งหน้า รีวิวให้เพิ่นแหน่จักหน่อยแต่งหน้ากินข้าวนี่แล้วเพิ่นก็ให้เสื้อฉันมานี่เด้อ ตามนี่เด้อใครอยากสั่งซื้อตามเพจนี่เด้อนี่เบิ่งเสื้อฉันเท่ปะ ได้สองสีพุ่นเด้อเฮ้ ปูไข่ดองฟินเดอร์เลือดปะนะแต่มื้อนี้เขาจะกินแบบบ่ธรรมดาเขาจะกินแบบมี กินกับนัตโตะ คือจะว่าตีลอยเทือฉันตีลอยเทือนี่นัตโตะลอยเทือแล้วมันเหลือมันเหลือจากมื้อนั้นก็เลยแบบจะลองกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งมาเฮากับบอรี่ร่าเฮากับบอ รีล่าเฮากับเปิดน้ำจิ้มแต่ว่าน้ำจิ้มนี่ฉันก็เคยสั่งมากินเนาะเออมานี่เพิ่นอันนี้เพิ่นส่งมาให้ซิมมานี่ค่ะอืม เอฟ ซี เพิ่นเป็น เอฟ ซี ฉันมีกุ้งเนี่ยเทน้ำจิ้มไปเลยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยสาวกุ้งตัวใหญ่ๆที่จริงฉันเป็นคนมักกินหัวกุ้งเนี่ย เดี๋ยว จริงๆอ่ะการกินกุ้งอ่ะฉันบ่มักแกะเด้อฉันบ่มักแกะกุ้ง ฉันจะกินโซ่เบิ่งเบิ่ง ด้วยน้ำจิ้ม แต่งหน้าแต่งหน้ากินข้าวได้มั้ยค่ะแต่งหน้ากินข้าว อืม อืม เนื้อแน่นแห้ง บอกเลยว่า บ่ต้องกังวลเรื่องสดบ่สดเพราะว่าการขนส่งมันดีมากมันส่งมาจากรถที่บ้าน สำหรับส่งของสดใช่ไหมอืมมาเบิ่งปูเล่าค่ะ ปู ปูดอง สิมึงปูโตเท่านาฉันเดียว แต่งหน้ากินข้าวได้ไหมเนี่ย โอ้ยเนื้อแน่นแห้ง นี่หางกุ้งสมัครกินหางกุ้ง อืม ยั่วๆไปเลยจ้ะ อืม ผู้ใดสนใจผู้ใดอยากกินเรื่องของสดๆเดียวเนื้อแน่นแห้ง ปูไข่ดองฟินเดอร์ด้วย นี่พระเอกของงามจะลองเบิง จะลองใส่อันนี้เบิง จะลองใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเบิง จะกินได้ปะ นัตโตะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดปูไข่ดอง อืม ใส่ละ อืมน้ำจิ้มมันเลยตัดกินออกไปเลย อืมแต่งหน้ากินข้าวไหมคะ ไม่ได้กินข้าวน้ำกันไม่ได้เฮ้ยกินข้าวน้ำห้าวเฮ้ยปูไข่ดองฟินเดอร์เฮ้ยมาได้เฮ้ยคิ้วเขาเปะบ่เฮ้ยหน้าเขาเปะปากเขาเปะบ่ แซ่บแซ่บแซ่บ ดูอีกก่อนนะเฮ้ย อืมอืม ตัวแห้งเฮ้ย บุ้งกุ้ง อืม